แม่ประโยชน์คูณ2ได้ทั้งแม่ดีทั้งลูกนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของนมแม่ ซึ่งเผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมาพูดคุยกันนะครับสำหรับประโยชน์ของนมแม่ต่อลูกเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายของลูกมีภูมิคุ้มกันโรคนะครับ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคภูมิแพ้ ลดการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจ ปอดบวมและโรคหืด ช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมอง และพัฒนาการมองเห็นให้ดีขึ้น ไตขับของเสียได้น้อย ไตขับท้องเสียน้อยกว่า ลดโอกาสท้องเสีย ลำไส้อักเสบ และช่วยให้ระบบขับถ่ายดี ลดโอกาสเกิดโรคต่างๆ เมื่อโตขึ้น เช่นเบาหวาน อ้วน ไขมันในเลือดสูง ความดัน เป็นการ ฟันกรามล่างแข็งแรง เกิดฟันเกน้อยลงนะครับ ทีนี้ ประโยชน์ของการให้นมบุตรสำหรับแม่นะครับ ก็จะลดโอกาสการเป็นมะเร็งเต้านม และป้องกันโรคกระดูกพรุน ช่วยให้คุณแม่เนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น และก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ข้อควรรู้เกี่ยวกับสีของน้ำนมแม่นะครับ กรณีสีถ้าเป็นน้ำนมสีเหลืองเนี่ย ก็คือหัวน้ำนมเป็นน้ำนมที่คุณแม่ผลิตได้ภายในสัปดาห์แรกหลังคลอด ซึ่งจะอุดมไปด้วยสารอาหารและสารสร้างภูมิต้านทาน ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้แก่ทารก ต่อมาน้ำนมสีใสเรียกว่าน้ำนมส่วนหน้า ก็อุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยพัฒนาสมองของทารก มีปริมาณน้ำมาก ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายของทารก ได้เป็นอย่างดีนะครับ สีน้ำนมเป็นสีขาวเข้ม ก็เรียกว่าน้ำนมส่วนหลัง ซึ่งมีโปรตีนและไขมันสูงกว่าน้ำนมส่วนหน้า ช่วยเพิ่มพลังงานและเสริมสร้างการเจริญเติบโตให้กับทารก ต่อมาน้ำนมสีแดงเกิดจากการที่คุณแม่เนี่ยรับประทานอาหารที่มีสีแดงในปริมาณมาก โดยปกติแล้วน้ำนมจะกลับมาเป็นสีขาวได้ภายในระยะเวลา 2-3 วัน นอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆได้อีกนะครับ เช่นมีเลือดปนออกมาในน้ำนมจากการที่มีหัวนมแตก เส้นเลือดฝอยแตกจากการใช้เครื่องปั๊มนมที่มีแรงดูดมากเกินไป หรือความผิดปกติของเต้านมอื่นๆ ดังนั้นหากพบว่าน้ำนมมีสีแดงปนเปื้อน นานเป็นสัปดาห์ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินอาการและก็หาสาเหตุนะครับ นอกจากนี้น้ำนมก็อาจจะมีสีอื่นๆได้นะครับ ขึ้นอยู่กับอาหารและยาที่คุณแม่ได้รับ ดังนั้นหากคุณแม่พบว่าสีของน้ำนมเปลี่ยนไป ก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก็จะดีที่สุดนะครับ นี่คือประโยชน์ของ น้ำนมแม่นะครับ น้ำนมแม่ประโยชน์คูณ2ได้ประโยชน์ทั้งแม่และก็ลูกนะครับ